ทางด่วนครับ ขอไข่ลอลิง906ได้หาซื้อกันนะครับ ก็มีบริการมีไว้บริการนะครับ มีไว้บริการจำหน่ายใน สมาชิกท่านใดที่ต้องการที่จะ นกนะครับ ที่มาร่วมจำหน่าย แจ้งและก็ประชาสัมพันธ์ที่อยากจะให้สมาชิกพี่น้อง สำหรับกำหนดไปแจ้งไปยังทุกท่านว่าเมื่อถึงเวลา ก็ประธาน เพื่อที่จะกล่าวเปิดงานได้โอวาทนะครับ ก็หลังจาก
ประจำปีพุทธศักราช 2566 อำเภอจะนะร่วมกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโรงไฟฟ้า วัฒนธรรมประเพณีของชาวอำเภอจะนะ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจนกเขาชวาเสียง ซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มีคุณค่าในการภาคใต้
ครับสำหรับสนามแห่งนี้นะครับ เป็นสนามนกเขาชวาเสียงนานาชาตินะครับ
ซูเบรอผู้ช่วยครับ แบเลาะตุหยง แบเลี้ยงยาบูเปาะลงตะบิง เจบูเบเทพา เอสวนนก ตอละสวนนก ปรีชาจนะ
กามันเล่น
ครับก่อนอื่นผมในนามประธานชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะ ขอขอบคุณสมาชิกชวาวง ในต่างประเทศหรือ ต่างประเทศที่เข้ามาทั้งมาเลสิงคโปร์อินโดและก็ในประเทศไทย ทางชมรมนกเขาชวาเสียงอำเภอจะนะขอขอบคุณทุกๆท่าน และก็ในรายการในวันนี้เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ ระดับอาเซียนคือรายการชิงแชมป์นานาชาติของอำเภอจะนะครับ นกที่เข้าประกวดวันนี้อยู่ในประมาณ 1,200 ตัวครับ และก็วันนี้ทางสนามหวังดีของอำเภอจะนะ เราจะมีประเภทการแข่งขัน มี 6 ประเภท คือ 1 ประเภทเสียงกลาง เสียงใหญ่ เสียงเล็ก ดาวรุ่งเบบี้2และก็เบบี้1ครับ และก็กรรมการ วันนี้ที่มาตัดสินเป็นกรรมการของสมาคมและเป็นของต่างชาติที่เข้ามาร่วมเป็นกรรมการตัดสินในวันนี้ครับ ครับในส่วนในเรื่องนี้ ทางชมรมและก็ทางสมาคมได้ปรึกษาหารือกัน ว่าตอนนี้ว่าจะนะมีความพร้อม และก็อยากจะจัดเป็นประเภทที่ว่า อาเซียนเหย้าเยือน และก็ทางประเทศไทยนี้เราจะขอเป็น center คือศูนย์กลางที่อำเภอจะนะ เพราะว่า ในหลาย ๆ อาชีพที่เราสามารถต่อยอดในกลุ่มอาชีพต่าง ๆ นี้คือสามารถที่ว่า มาจะนะแล้วจะได้ครบหมดครับ
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด